ขอต้อนรับสู่รายการ Main Friend Channel นะคะ เอ้ย เอ็ม ดี Friend นะคะวันนี้ก็จะมาเล่นเกม Inazuma Eleven Go สองพันสิบสาม ซึ่งมันเกมที่นุ่นไม่ค่อยเคยได้เล่นเลย อันนี้ก็มาจับให้ได้เล่น เห็นว่าเกมมันน่าสนใจดีก็เลยจับมาให้เล่นนะ โอเค ไปเข้าไปตรงนี้กันเดี๋ยวนุ่นจะไปเล่นในโหมด Story หรือเนื้อเรื่องนั่นเองนะคะ เข้าแล้ว ไป Story เนื้อเรื่อง ชิวๆนะ ก็โอเค มาเลยจ้า พี่น้อง พี่น้องเช่าไทย <laughs> จะเนื้อหาพ่อแม่มึงเหรอ โอเค ไปหา เอนโดมาโมรุ สู้อ่ะ raimong อีเลเว่นสู้กับ อะไรไม่รู้ ช่างมัน ไปแล้วจ้า สู้เลยไม่ต้องเปลี่ยนอะไรมากนะคะ ตัวละครเราไม่ค่อยแบบ ไม่ค่อยอยากเปลี่ยนนะ เพราะมันโหดอยู่แล้ว raimong รุ่นใหม่กับ raimong รุ่นเก่าจ้า โอเค จัดมา วิกเตอร์ เราก็จะเลี้ยงมันยาวๆนะคะ อะไรอ่ะ เออ บางคนเรียกสายเขียวไอ้บ้าเอ้ย อ้าว สวย เทนมะ เดี๋ยวให้เทนมะยิงดีกว่า สวย วิ่งไป วิ่งไป มีใครหยุดเราได้เทนมะ อ้าว ไม่วิ่งอ่ะ เฮ้ย เป็นคนจังใสเนาะนี่ <laughs> กูยิงเลยละกัน ไม่เข้าไม่เป็นไร ถือว่าได้ยิงปกป้องเซฟแบบ ให้มันได้ทะลุให้แบบ เอช พี นี้หมดก่อน ไม่น่าเข้าหรอกดูมันดูมันใช้ ถ้าเข้านี่จะอึ้ง โอ้ เข้า โอ้ my god จะใช้วิกเตอร์ ให้วิกเตอร์ยิง ไอแซคนิวตัน วิกเตอร์ สวย วิกเตอร์ยิงเลยได้นะ จำท่านี้ไม่ได้นะ จำชื่อไม่ได้นะคะ ไม่น่าเข้าหรอก หัดเทวะ หรือเปล่าวะ ไม่เข้า เอ้ยเข้า เอ้ยไอ้แม่ เฮดพีเหลือเท่าไหร่อะ เฮดพีเหลือเท่าไหร่วะ ดูหน่อยดิ ใช้ไอแซคเนลตันมาก ให้ ให้กัปตัน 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 กัปตัน <laughs> เทนมา แย่งเขาเซ กัปตันเทน โอ้ย เปิดหมดแล้วจ้า จังหวะนี้ จังหวะนี้ไม่มีใครหยุดเราได้ ไม่มีใครหยุดเราได้เลย ใช้ค่าท่านหนึ่งก็พอใจอยู่แล้ว โอ้โห ดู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  อ่า โคตรเฟี้ยว เอช พี ลดน้อยอยู่นะ โอ้โห ปลดหมดจ้า ส่งให้เทนมาจ้า เทนมาส่งให้ ส่งให้มิเตอร์ มิเตอร์ มิเตอร์โดนแล้วเจ้า ไอ้นี่ระเบิด อืม สวยเลย บ้านมึง บ้านมึงมันจุดระเบิดเหรอ เดี๋ยวจะฟ้อง เจ พี โอ้ โอ้ เข้า เข้าไปก่อน เฮ้อ พาลพายุเร็ว โอ้โห อืม มึงขนาดนี้ ไปแล้ว สวยจ้า หมอก อยู่นี่จ้า ไปแล้วจ้า งงว่าไอ้ ไอ้นี่เป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย น่าจะเป็นผู้หญิงแหละ เอ้ย ผู้ชายดิ สวยจ้า สู้ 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 มันชนะ กำ อะไรวะ โอ้ อ้าว แล้วติดบล็อกเขาอีกไง รถไฟปูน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  โอ้ย คุณหนักใจกับการที่คุณเล่นมากเลยเนี่ย หรือเปล่า ท่าหนึ่งพอ มันเตะไกลอยู่พอสมควร อ่า อืม เทนมะ รับจะไอ้ย นั่นแหละ กูว่าแล้ว มันต้องมีอย่างนี้แหละ สวย อ่ะ
โดยนายมงคลชัยนำเงินมาคืนตำรวจ หนึ่งแสน บาท ส่วนนายนราธรนำเงินมาคืน สามหมื่นแปดพัน บาทพร้อมยอม่
แค
รับค่ะว่าเงินที่เหลือนำไปใช้เที่ยวเตร่จนหมดแล้วค่ะแต่ว่า
เฮ้ย ตกใจบ้าตกใจแล้วยิงแก
มาคืนให้ในภายหลัง ส่วนการดำเนินคดีตำรวจก็ขอตรวจสอบอีกครั้งว่าพฤติกรรมของทั้งสองคนนี้มีความผิดหรือไม่นะคะ
อ้าวฟาวไปจ้า เฮ้ยเดี๋ยวจะเปิดหมดแล้วนะเปิดแล้วนะเปิดแล้วนะเปิดแล้วนะ
เงินรถยนต์เกิดเหตุช่วงค่ำวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาตำรวจสามารถจับคนร้ายที่ก่อเหตุได้คือนายธีรวุฒิ
อย่ามายุ่งขวางทางหนูค่ะ
ขณะที่นายทักษนัยเหลียวรั้งใจถูกตำรวจวิสามัญฆาตกรรมเนื่องจากเจ้าตัวยิงต่อสู้ตำรวจขณะถูกล้อมจับแม้คดีนี้สามารถจับผู้ต้องหาได้แล้วแต่อย่างที่เรียนก็คือตำรวจต้องเร่งติดตามเงินที่คนร้ายชิง
ถ้าจะมาใกล้ขนาดนี้อะ อะไรวะ อะไรเพลงเพลง
กลับคืนมาให้ครบนะคะซึ่งขณะนี้ตำรวจสามารถติดตามเงินกลับคืนมาได้แล้วสี่ล้านสามแสนบาทนะคะยังเหลืออีกสองล้านเก้าแสนบาทซึ่งคาดว่าคนร้ายน่าจะนำ
โอ้โห จัดเลยหนู เออเข้าอยู่ดี สวยๆ
ไปฝากไว้กับเพื่อนหรือคนรู้จักค่ะ
Number one is Thailand สวย วิกเตอร์ วิกเตอร์จ๋าปักเอ้า ปูนปูนจุกจักจุกจัก อยากใช้ใช้บ้างใช้บ้างชื่อปูนปูนปูนจุกจักจุกจักไอ้บ้า ปูนปูนจุกจักจุกจัก ปูนปูนจุกจักจุกจัก กวนกูเหงาอะแน่นอน แน่นอน แน่นอนจ้า โอ้โห สมุไรแทงตูด ใช่ปะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ เพราะว่าไม่ได้ดูแบบ แบบไม่ได้ติดเรื่องนี้ ไม่ได้ชอบดูเรื่องนี้ แต่เห็นเกมมันน่าสนใจนะ ก็เลยลองมาเล่นดู สี่ศูนย์ ชิวๆ นี่บอกเลยว่าเล่นสดๆให้ดูนะ ลุม วิกเตอร์ วิกเตอร์หยุด ชิบหายแล้ว จะมาก็มา อุ้ย อุ้ยแรงนะเนี่ยเรา โอ้เห็นมา เห็นมาแยกมันสิ ใช่ หมดเวลา ก็ โอเค ก็นะ คลิปนี้เนี่ย มาเล่นแบบซอฟต์ๆนะ ไม่เล่นแบบ อ่ะ ยังไม่หมดเวลา ครึ่งหลัง จัดไป เหนื่อยนะ แบบซอฟต์ๆ no serious นะ แป๊บนึงเดี๋ยวมา แป๊บนึง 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 นี่นะ โอเค มาแล้ว มา โอเค มาเลย มาเลย อ่ะ สวยเลย อัคคีสลาตันจ้า พยานธรณีปะ ราชาและพยานธรณี ถ้านี้ถือว่าแรงระดับหนึ่งนะ แต่ถ้าเตะไกลก็มันจะเบาลง ลูกนี้น่า น่าจะกันเข้า น่าจะเข้า เอ้ย ไม่เข้า
บางทีทักแชทมามีแต่ข้อความ
อ้าว อ้าว เล่นเหรอหนู กดอาหารอะไรอีกกูอีกแล้วนะ
ขนาดระดับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินี่ยังเคยถูกคนร้ายเนี่ย
ไม่ทันจ้า ตีลังกาอีกแล้ว นี่บ้านเป็นเบบอยเหรอ
ค่ะตรวจสอบกันให้ดีนะคะ
ถือว่า
หน้านะคะกรณีที่
รักษา เอช พี ไว้ก่อนนะ
ปราบปรามยาเสพติดไปบุกทลายเครือข่าย
เราต้องบุกเขาบ้าง
ค้ายาสวยสังหาร
ไม่เข้า โอ้โห เอช พี ถือว่าลดแบบ
ที่
ลดหลาม
มีฤทธิ์ต่อจิตประสาทค่ะซึ่งสารนี้เนี่ย
วิกเตอร์
แล้วก็ทำให้มีผู้บริโภคบางรายนั้นถึงขั้นเสียชีวิตนะคะโดยสารที่เขาเอามาใช้ไม่ใช่
วิกเตอร์ สวย
ง่ายค่ะต้องมีหมอเนี่ยไปเบิกมาจากอย.ด้วยมีหมอมาร่วมในขบวนการ
วิกเตอร์สู้เขา
ตำรวจเนี่ยพบเบื้องต้น
ยิงจ้า วิกเตอร์ ห้าสาม
ก็ได้รับจ้างจากพวก
อือหือ โคตรโหด
ยาลดความอ้วน ห้าหมื่นถึงเจ็ดหมื่น บาทล่าสุดค่ะคุณผู้ชมทางตำรวจปราบปรามยาเสพติด
ชอบวิกเตอร์มากมันหล่อ
สองคนที่มีส่วน
วิกเตอร์ดูเหมือนตัวร้ายนะ
อ้วนผิดกฎหมายนะคะโดยจาก
หัดมารสยบฟ้า
บัญชาการ
ห้าศูนย์
ปรามยาเสพติดเปิดยุทธการสยบไพรี หกสิบสอง
ก็นะ
ยาสวยสังหาร
คนจริงไม่พูดเยอะ
จุดค่ะทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัดโดยบ้านเป้าหมายที่เข้าตรวจค้นเป็นบ้านพักหลังหนึ่งในหมู่บ้านหรู
<laughs> ปลดหมด
ถนนพัฒนาการ สี่สิบสี่ ซึ่งเป็นบ้านของผู้ต้องหาตามหมายจับในข้อหาร่วมกันมีวัตถุออกฤทธิ์ต่อจิตประสาทประเภทที่สองและประเภทที่สี่ไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายโดยไม่ได้รับอนุญาตนะคะ
โอ้โอ้
แล้วก็มีนางสาววิไลรัตน์บุตรทองบุคคลตามหมายจับแสดงตัวเป็นเจ้าของบ้าน ปฏิบัติการ
ระเบิดอีกแล้วป้ามันเก็บระเบิดไว้เยอะเดี๋ยวพ้องฟ้องทหาร
จากการจับอดีตนางแบบที่ลักลอบจำหน่ายยาประเภทนี้เป็นยาลดความอ้วนซึ่งเป็นเครือข่ายของนางสาววิไลรัตน์เคยมีผู้บริโภคยานี้แล้วเสียชีวิตแล้วก็ปรากฏเป็นข่าว
ฉลาม เอ้ยวันออสการ์
เฉลิมเกียรติศรีวรพันธ์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้เปิดเผยถึงความคืบหน้าทางคดีค่ะว่าหลังจากขยายผลพบว่ามีแพทย์มากกว่า เจ็ดสิบ คนเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องกับขบวนการนี้ขณะนี้
ธรณีดุ
เชื่อมโยงไปถึงแพทย์
วิใกล้ ถือว่าใกล้ โอ้โห ใช้ได้แค่ท่าหนึ่ง
โดยที่ไม่ได้นำยา
พร่องมึงสิ
สถานพยาบาลตามกฎหมายซึ่งตำรวจจะเรียกมาสอบสวนในวัน
โอ้โห โคตรหนึบ พี่ เอช พี จะหมดแล้ว เฉย อ้าว ไอ้เฉย เฉย อ้าว หาเอ้ย บักหาปอบปอบมึงเอ้ย อ้าว ไอ้ห่า หาลาบ เอาไง เปิดโหมด ไอ้ห่ำ มึงเปิดโหมด ชิบหายแล้ว อ่ะ มึงชนะไปดิ ไอ้ ไอ้หาดินอะ เออ ไออู
หลังจากนี้ค่ะหากพบว่าแพทย์ร่วมกระทำความผิดจริงตำรวจก็จะแจ้งข้อหาจำหน่ายวัตถุออกฤทธิ์ต่อจิตประสาท
สัตว์มึงจะเอายังไงมึงจะเอายังไง กับเทนมะ
ประเภทสองและประเภทสี่มีอัตราโทษจำคุกห้าถึงยี่สิบ
แล้วโอ้โห
ปีและข้อหาสมคบกันกระทำความผิดตามพรบแห่งชาติการกระทำความผิดยาเสพติดปี
แล้วดูเอช พีกูด้วยหมดแล้วใช้มือเปล่ารับจ้า
สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดค่ะ
เข้า
และช่วงหน้ากลับมาดูความเคลื่อนไหวทางการเมืองนะคะ
ดู เอชพี ก็ได้
วันนี้กกตออกมาชี้แจงหลายเรื่องเลยค่ะ
หมดแล้วนะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเลี้ยงโต๊ะจีนระดมทุนของพรรคพลังประชารัฐ
ไม่น่าเลย
รวมไปถึงปัญหาเอกสารแนะนำตัวผู้สมัครที่ยังคงมีความผิดพลาดปรากฏอยู่นะคะ รวมถึงยังมีการหาเสียงในช่วงโค้งสุดท้ายของพรรคการเมืองต่างๆมาให้ชมกันด้วย สักครู่เดียวกลับมาในเจาะสนามเลือกตั้ง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง กับคุณคมสันค่ะ
ให้แม่ง โอ้ยสัตว์โคตรเก่งเลยเออเก่งเกินเพื่อน
พอมันบอกหลายวิชามากเข้านะมันก็ไม่ชอบ
ไม่ทัน
ก็เลยปลอบใจไปว่าไม่ต้องกังวลนะ
เก็บโดนอีกลูกหนึ่งแล้วโอ้กำแพงเมืองจีน
เพราะว่าโรงเรียนเราอ่ะเป็นโรงเรียนขยายโอกาสยังไงครูกับโรงเรียนต้องช่วยเหลือเด็กให้เรียนจบทุกคนอยู่แล้วแต่พอมาเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นครูเองก็เสียใจค่ะไม่คิดว่าจะออกมาตัดสินใจทำแบบนี้แล้ววันที่สิบเก้ามีนาคมที่จะถึงที่อีกไม่กี่วันแล้ว
หมดเวลาเอ้ยไม่ใช่
ศึกษาชั้นมสามแล้วด้วยลองฟังดูค่ะ
อย่ามายุ่ง มันจะมีแบบกรีดๆก็ขออภัยเพราะว่าตกใจนะคะไม่อยากให้วอนไปหาอยู่กับใคร เอช พี มึงยังไม่หมดอีกเหรอ โอ้เจริญเลย ไม่เข้าอยู่แล้วดู เอช พี มึงกับ เอช พี กู โอ้ให้ตายสิมาก ไอ้ เออไอ้บ้าเอ้ยเทนมะ
เหตุการณ์นี้ก็ไม่มีใครคิดนะคะว่า น้องจะมาคิดสั้นฆ่าตัวตายเพราะว่าน้องก็มีปากมีเสียงกับครูแล้วก็ปรึกษาครูมาตลอดว่าเนี่ยทำยังไงดีครูก็ให้คำ
อืมมึงอีกแล้วมึงอีกแล้วระเบิดอ่ะเฮ้ย
เครียดไม่ต้องกังวลแต่ว่าสุดท้าย
หัวล้านอ่ะ
น้องหาทางออกด้วยวิธีการนี้สร้างความเสียใจกับคนที่บ้านเหมือนกันค่ะซึ่งในคืนที่จะเกิดเหตุเนี่ยน้องก็โพสต์ใน
เออ
เฟซบุ๊ก เหมือนกันนะคะลักษณะเหมือนกับส่งสัญญาณว่าจะทำอะไรสักอย่างแต่คือช่วงระยะเวลาตอนนั้นเพื่อนก็รู้ค่ะว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นช่วยก็ไม่ทันแล้วแสดงความเสียใจด้วยอีกครั้งหนึ่งส่วนอีกโศกนาฏกรรมหนึ่งค่ะเครื่องบินของสายการบินอีธิโอเปียแอร์ไลน์นะคะที่ประสบเหตุตกหลังจากที่ขึ้นบินได้แค่หกนาทีประเด็นก็คือว่าในส่วนของการสอบสวนก็ยังดำเนินต่อไปเรื่องของการวิเคราะห์กล่องดำแต่เครื่องบินรุ่นที่ประสบเหตุ
น่ะ พอกูมากูก็เปิดไม่ทันไง ธรณีดึ สองพอ สวยงาม
Boeing เจ็ดสามเจ็ด แม็กซ์ แปด เป็นโศกนาฏกรรมเครื่องบินตกครั้งที่ส ในรอบ ห้า เดือน เพราะว่าก่อนหน้านี้มีเหตุการณ์ Lion Air ที่อินโดนีเซีย คนก็ตั้งคำถามว่าเครื่องบินรุ่นนี้เกิดอะไรขึ้น จะมีความปลอดภัยหรือไม่ เพราะว่ามีการส่งมอบให้กับสายการบินทั่วโลกแล้ว
อี
สามร้อย กว่าลำ ล่าสุดวันนี้หลายประเทศยังคงทยอยออกมาประกาศระงับใช้เครื่องบินรุ่นรุ่นนี้นะคะ รายล่าสุดก็คือสำนักงานการบินพลเรือนของสิงคโปร์ค่ะ
ท่านนี้เป็นพายุเหรอ
ออกคำสั่งระงับการใช้เครื่องบินโบอิ้ง เจ็ดสามเจ็ด แม็กซ์ ทุกลำอันนี้ไม่ใช่เฉพาะ
จัดเลยต่อ
แม็กซ์ แปด นะสิงคโปร์บอกว่าเจ็ดสามเจ็ด
จัดเลยเพื่อนจัดเลย
แม็กซ์ ทุกรุ่นที่มีการบินแล้วก็บินเข้าออกประเทศทั่วโลกเพราะว่าแม็กซ์แปด
สู้จ้า อีหานี้ก็ชนะอยู่แล้วกูรู้เลยเห็นไหมดิน
ที่สิงคโปร์เนี่ยไม่มีค่ะ
ดินโอ้
ขอบคุณใจผู้
บ้า กูบ้าเชื่อกูเลยกูบ้า
ประเทศหน่วยงานระหว่างประเทศรวมถึงสายการบินล่าสุดที่มีการประกาศระงับใช้ เจ็ดสามเจ็ด แม็กซ์แปดนะคะมีทั้งเอธิโอเปีย
ไอ้ฮัม โอ้ละกูสะโพกกูทะเลมึงก็
มีประเทศตุรกี
ไม่เตะอะครับอ่ะ
สิงคโปร์อันนี้เนี่ย
โอ้
ครอบคลุมสายการบินทุกสายที่บินเข้าออกภายในประเทศส่วน
อืมไกล ท่าแรกก็พอแล้ว
การบินแต่ละประเทศก็มีเม็กซิโกนะคะเป็นสายการบินแอโรเม็กซิโกเคแมนแอร์เวย์ของหมู่เกาะเคแมนสายการบินคอมแอร์ของแอฟริกาใต้และแอโรลิเนียสอาร์เจนตินัสของประเทศอาร์เจนตินาทั้งหมดประกาศระงับใช้เจ็ดสามเจ็ด
โอ้โห ใช้เอช พี ไปเยอะมากเลยนะ
แม็กซ์ แปด แล้วด้วยเหตุผลเรื่องของความปลอดภัย
แต่ยิง
สถาบันการบินของสหรัฐอเมริกาบอกว่ายังไม่ห้ามค่ะ เท่าที่ตรวจสอบเนี่ยยังพอมีความปลอดภัยอยู่ แต่เดี๋ยวจะเพิ่ม การอัปเดตซอฟต์แวร์ความปลอดภัยให้กับเครื่องบินโบอิ้ง
ยิงไม่ได้
เจ็ดสามเจ็ด
ไอ้ห่า
แม็กซ์แปด ที่มีอยู่ในการใช้งานให้เร็ว
หมดเวลาจ้า หมดเวลาแล้ว
พักกันก่อนสักครู่เดียวนะคะคุณผู้ชมช่วงหน้ากลับมาติดตามเรื่องการเมืองก็ยังคงร้อนแรงหลังจากที่พรรคไทยรักษาชาติโดนยุบไป
ชนะไปห้าต่อหนึ่ง นะ
ผู้สมัครพรรคไทยรักษาชาติ
ถือว่า ถือว่าเด็ด
ไปช่วยพรรคที่เคยเป็นคู่แข่งกันอย่างอนาคตใหม่ลงพื้นที่หาเสียงประกาศเทคะแนนให้ฝ่ายประชาธิปไตยค่ะส่วนอีกหนึ่งพรรคอย่างประชาธิปัตย์ที่เมื่อวานนี้หัวหน้าพรรคออกมาประกาศจุดยืนยืนยันนะคะไม่หวั่นเพราะว่าการประกาศจุดยืนเนี่ย
ได้สามร้อยพี ว้าว เฉย โอเคนะก็
พรรคประชาธิปัตย์ไม่แน่
ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้นุ่นด้วยนะคะก็ สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็แบบ ไม่มีอะไรมากนะก็ สำหรับคลิปนี้นี่ก็ ติชมกันได้นะคะว่านุ่นอะ เล่นมันยังไงบ้างอะไรยังไงบ้างนะคะก็ติชมกันได้ไม่ว่ากันนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ